แต่ละตัวรสชาติเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เครื่องดื่มสมุนไพรนะคะ นี่เลย นี่เลย ตัวแรกจะเป็นชาผสมกับสมุนไพรร่าเริงนะคะ รสชาติจะเป็นยังไงบ้าง สีจะคล้ายๆใบเตยนะคะ แต่ดื่มแล้วอารมณ์ดีค่ะ ผ่อนคลายแน่นอน เครียดมาจากไหน ยังไงก็อารมณ์ดีค่ะ จะมีรสชาติหวานนิดนึงนะคะ และมีกลิ่นชานิดนึงค่ะ ผ่อนคลายหลับสบายคลายเครียดบรรเทาไมเกรนค่ะ หากเติมมะนาวจะได้เป็นชามะนาวเลยนะคะ รสชาติดีมากๆค่ะ ตัวนี้คือไซรัปเป็นส่วนผสมที่เข้มข้น ส่วนตัวนี้คือที่ผสมแล้วในปริมาณที่พอดีมากๆ เดี๋ยวเฟิร์นจะมาบอกว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะ ไซรัปบวกกับน้ำเปล่านะคะ ผสมในปริมาณที่พอดีค่ะ น้องมีกลิ่นโคลานะคะ มีกลิ่นโคลาค่ะ หากต้องการให้เหมือนน้ำอัดลมเฟิร์นแนะนำให้เติมโซดานะ อีกสูตรหนึ่งที่แนะนำเป็นชินนามอนไซรัปกลิ่นส้มนะคะ ผสมกับกาแฟ 2 ช้อนโต๊ะ ความรู้สึกจะเหมือนกาแฟน้ำส้มค่ะ ดื่มแล้วสดชื่นกระปรี้กระเปร่านะ ผสมน้ำอุ่นจะเป็นชากัญชาร้อน หากผสมโซดา จะได้น้ำผลไม้สุดซ่าค่ะ เติมในน้ำนมอุ่นๆ ดื่มก่อนนอน ช่วยทำให้ผ่อนคลาย หลับสบาย และช่วยบรรเทาอาการไมเกรนด้วยนะ ใครสนใจเฟิร์นแปะช่องทางการสั่งซื้อไว้ในโพสต์นะคะ กินกูมิ กินกันไหมนะคะ แนะนำเลยค่ะ